โอเคท่านผู้ชมเนาะเห็นบ่คอยมาเห็นเฮือนหลังนี้นะคอยแบบอดใจบ่ได้ที่จะถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนั่นเองเนาะอันนี้เป็นต้นซาไอ้บ่เป็นต้น <laughs> ต้นยาสูบเนาะยาสูบเนาะอ่าชนชนเผ่าขมุเฮานี่ส่วนหลายเนาะนั่นน่ะเขาเจ้าสิสูบยาบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายเนาะมันเป็นมันเป็นแบบว่านั่นน่ะมันเป็นประเพณีเนาะฉะนั้นเวลาเขาเจ้าสิปลูกยาไว้แบบนี้เนาะแบบมันแก่มาเขาก็ตัดตัดแล้วก็สูบเองเนาะอืมจุดเด่นในมื้อนี้เนาะนั่นน่ะอันนี้คือหมู่บ้านเราไห่โอเคอ่าเล่าไห่นะท่านผู้ชมบ่ฮู้ว่านั่นน่ะไอเด็กน้อยผู้ที่เกิดใหม่รุ่นสิฮู้บ่เนาะแต่ว่ารุ่นค่อยหรือว่ารุ่นผู้เฒ่าผู้แก่นี่มันจะฮู้ว่านี่มันคือเล่าไห่เนาะสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Asian Life in
ลาว
Laos <laughs> มื้อนี้เนาะนะมื้อนี้เนาะน้องพรแล้วสิเป็นนางเอกเนาะนางเอกอันน่ะอ่าเราสิพาอ่าเฮาไปเที่ยวอ่าในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านหยัง
หมู่บ้านต้มเหล้าเป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่
อ่าฮะแล้วอย่างอีกแล้ว
แล้วก็ไปตาดกวางซี
โอเคเนาะน้องพรสิเป็นนางเอกเนาะเพื่อสิพาน่ะเฮาเนาะพาหมดทุกคนเนาะ เอฟ ซี บ่ว่าสิอยู่เวียดนามลาวแคนโบเดียหรือว่าอยู่อเมริกาอยู่เมืองนอกทุกคนเนาะผู้ใดคิดฮอดบ้านฮอดเมืองแม่นบ่ล่ะมื้อนี้น้องพรสิเป็นนางเอกสิพาไปเบิ่งหมู่บ้านต้มเหล้าซึ่งเขาเจ้าเฮ็ดเหล้าไห่เนาะอ่าเฮาไปเบิ่งเหล้าไห่ว่าประเทศลาวเฮายังมีบ่เนาะเหล้าไห่มันเป็นทรัพย์สมบัติอ่านะของคนลาวเฮาเนาะซึ่งมันมีมายาวนานนี่ว่าน้องมอนอ่าแล้วพร้อมกันเฮาสิพาทุกคนไปอ่าไปเบิ่งอันน่ะตาดกวงซีอีกนั่นเองเนาะพร้อมแล้วบ่น้องพร
โดย พร้อมแล้วไปเลย
Let's go. โอเคเนาะตอนนี้เฮามาฮอดหมู่บ้านเราไห่แล้วนั่นเองเนาะอ่าซึ่งน้องพรสิพาเลาะแถวหมู่บ้านเนาะแต่ว่าตอนนี้เนาะเฮาสิแนะนำให้อะนะเฮามา Luang Prabang นี่เนาะอ่านะเฮามาไผไผอยากมาเที่ยว Luang Prabang โอเคคือค่อยค่อยมาใช้บริการเพิ่นซื้อให้บุญแลเนาะเพิ่นมีบริษัทท่องเที่ยวเพิ่นมีรถรถตู้ให้เช่าแล้วเพิ่นสามารถพาเฮาเที่ยวอ่านะทัวร์ Luang Prabang นี่ได้เนาะแม่นบ่เวลาจะ
เจ้า
แนะนำตัวเองดู
เจ้าแม่นเจ้าสบายดีข้าพเจ้าชื่อบุญแลวิริยาวงศาข้าพเจ้าอ่ามีบริษัทท่องเที่ยวนะคือชื่อ B Tourist เนาะอ่าทางบริษัทข้าพเจ้าสามารถอ่า provide ทัวร์ทั่วประเทศลาวเลย แม้กระทั่งไปประเทศอินเดียเขาก็จะมีทัวร์ไปเนาะเออ
เบอร์โทรไม่หยังเบอร์โทร
เขามีเบอร์ติดต่อเอ่อ contact number คืออันน่ะศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า สาม เจ็ด สามโตหก สาม
จุดเด่นในมื้อนี้เนาะน่ะนะอันนี้คือหมู่บ้านเราไห่โอเค อ่าเล่าไห่นะท่านผู้ชมบ่ฮู้ว่านั่นน่ะไอ้เด็กน้อยผู้ที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นสิฮู้บ่เนาะแต่ว่ารุ่นค่อยหรือว่ารุ่นผู้เฒ่าผู้แก่นี่มันจะฮู้ว่านี่มันคือเหล้าไห่เนาะอ่าฮะมันเป็นสินค้าที่แบบว่านั่นน่ะภูมิปัญญาของของบรรพบุรุษเฮาเนาะโอเคเห็นบ่ โซเดียวนะมิสเตอร์บุลเลเราสิว่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะให้ว่าเราสิพาไปเบิ่งหมู่บ้านเนาะแน่นอนมาเลย
สบายดี One more time. Welcome, ladies and gentlemen, to visit uh, Luang Prabang, especially Laos. So today, today we are going to, uh, you know, take you around the, the village of Ban Lak Pet, which is the village is not uh, far away from uh, Luang Prabang. It's just only uh, ten minutes, you know, to take to get here. Okay,
ไปเลยไหม
let's go. Okay, let's go.
โอเคท่านผู้ชมอันนี้เป็นเป็นภาพบรรยากาศที่แบบว่าน่ะนะหาบ่ได้เนาะอ่าค่อยคิดว่าหลายๆคนโอเคแบบที่จากบ้านจากเมืองไปอ่าสาวสามสิบสี่สิบห้าสิบปีก็ว่ากันไปเนาะอันนี้ค่อยมาเก็บภาพแบบอ่ะนะคลาสสิกคลาสสิกให้ทุกคนเบิ่งเนาะ
Local, local.
เอ่ออ่าท่านผู้ชมเนาะอันนั้นนะตัวนี้มันอาจจะเป็นอันนะหมู่บ้านอันนะส่วนหลายคนอยู่นี่อันนะมันจะเป็นอันนะส่วนเผ่าขมุเนาะอ่าแต่ว่าที่จริงอันนะรูปร่างลักษณะของเฮือนเดือนดาวนะเดี๋ยวนี้คนอยู่บ้านเฮาเนาะเขาเจ้านินิยมอันนะใส่อันนะปูนซีเมนต์ก็คือเฮือนกอเขาเจ้าห้องเฮือนกอเนาะมันอาจจะบ่ได้เห็นแบบเฮือนคลาสสิกคลาสสิกแต่ว่าน่ะนะคันมีเห็นเฮือนคลาสสิกคอยสิไทยทุกคนเบิ่งเนาะแต่ว่าตอนนี้ทุกคนเขาเจ้าเปลี่ยนมาเป็นใส่เฮือนกอเพราะว่าอย่างมันจะมันจะทนทานเนาะต่อฝนต่อลมต่ออย่างก็แล้วแต่เนาะโอเคเข้ามาแต่ว่าท่านผู้ชมบรรยากาศเนาะแบบ <sighs> ชื่นใจนะท่านผู้ชมเห็นบ่ปลูกผักปลูกเหยื่อกินเองแบบลักษณะแบบนี้เห็นบ่อันนี้ท่านผู้ชมอันนี้อาจจะเป็นแบบลักษณะแบบรูปร่างอะนะเฮือนอะนะเฮือนทรงลาวแท้ๆเนาะอาจจะเป็นสั้นเท้งอาจจะเป็นไม้เนาะแล้วก็สั้นลุมเขาเจ้าอาจจะกอนู่นนี่นั่นนะนานว่ามันอันนี้เฮือนทรงลาวแบบยุคแบบว่าน่ะนะยุคแบบว่าน่ะหลังประเทศลาวปลดปล่อยมันเขาจะสินิยมแบบนี้เนาะ โอเคท่านผู้ชมเนาะเห็นบ่คอยมาเห็นเฮือนหลังนี้นะคอยแบบอดใจบ่ได้ที่จะถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนั่นเองเนาะมาเบิ่งมาเบิ่งรอบๆเนาะเห็นบ่ท่านผู้ชมสบายดีบ่พ่อตู้ไปอยู่เนาะอืมอืมโอเคอ่าท่านผู้ชมเนาะเฮามาหมู่บ้านตัวนี้น่ะเนาะถือว่าโชคดีเนาะเพราะว่าน่ะยังมียังเห็นบ้านหลังนี้ที่เป็นพี่มันยังเป็นน่ะคลาสสิกอยู่เนาะอ่าที่แบบเขาเจ้ายังคงเดิมอยู่โอเคและโดยเฉพาะเขาอยากให้ทุกคนเห็นเนาะนะเห็นบ่อันนี้มันอันนี้มันต้นอย่างนี้โอเคอันนี้มันต้นซาไอ้บ่แม่นต้น <laughs> ต้นยาสูบเนาะยาสูบเนาะอ่าส่วนชนเผ่าขมุเฮานี่ส่วนหลายเนาะนั่นน่ะเขาเจ้าสิสูบยาบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายเนาะมันเป็นมันเป็นแบบว่านั่นน่ะมันเป็นประเพณีเนาะฉะนั้นเวลาเขาเจ้าสิปลูกยาไว้แบบนี้เนาะแบบมันแก่มาเขาก็ตัดตัดแล้วก็สูบเองเนาะอืมแต่ว่าเห็นบ่อันนี้อันนี้อันนี้คือยาที่เขาเจ้าอันน่ะซอยออกมาเนาะเห็นบ่นี่นะท่านผู้ชมหอมเนาะเห็นบ่แต่ว่าอยากให้เฮือนนั่นแบบนี้เนาะอันนี้มันยังเป็นเฮือนอยู่เลยนี่ท่านผู้ชมอันนี้คือฝาโอเคฝาเฮือนโอเคฝาเฮือนของเฮานั่นเองเนาะโอเคเห็นบ่โอ้ยท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นอันน่ะม่องไว้ฟืนเนาะไว้ฟืนหมายถึงว่าอันน่ะไอเอาฟืเอาเอาไม้นะไปดังไฟนะท่านผู้ชมโอเคไปดังไฟนึ่งข้าวนึ่งหยังโอเคแม่นบ่น้องมอน
แม่นๆ
อ่าฮะโอเคมีอย่างนี้น้องมอนเมื่อกี้เนี่ยแม่ตู้เพิ่นบ่ได้ยินเนาะถามเพิ่นว่าน่ะนู่นนี่นั่นแต่เพิ่นบ่ได้ยินเนาะเพิ่นบ่ได้ยินดีเนาะเอ้ยปองอืมนั่นแหละนี่คือเฮือนเฮาสานหวดเนาะพ่อ
แม่นแล้วว่ะ
อืม
หวดหวดหนึ่งเข่า
อ่า
ค่ายเลยกัน
เออนี่เพิ่นสานหวดเนาะ
นี่ handmade แท้ๆ
อืม
อันน่ะรถนี่ค่ายหน่วยเจ็ดพัน
หน่วยเจ็ดพัน
บ่ฮอดดอลลาร์บ่ฮอดดอลลาร์
อืมโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะอันน่ะตอนนี้เฮาก็กำลังยืนอยู่หมู่บ้านน่ะนะเราไห้นั่นเองเนาะแต่ว่าน่ะมื้อหน้าเนาะเพราะว่าเฮาเนื่องจากว่าเฮาบ่มีเวลาหลายโอเคอ่าที่จะพาไปทุกคนไปเบิ่งหม่องที่เขาเจ้าผลิตเราไห้แท้ๆน่ะเนาะแต่บ่เป็นหยังมื้อนี้น่ะมันทำมีสิ่งที่น่าสนใจหลายก็นั่นก็คือแบบว่าน่ะชมแบบหมู่บ้านแบบคลาสสิกเฮือนแบบคลาสสิกเนาะซึ่งไม้นี่โอเคเป็นร้อยร้อยร้อยปีเนาะที่อันน่ะประชาชนลาวใช้มาบ่แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้เขายืนอยู่นี่เนาะยุคศตวรรษที่สิบเอ็ดก็ยังมีอยู่เนาะโอเคพอตู้นี่เราเป็นหนึ่งในคณะอ่าน่ะเอ่อหมู่บ้านเนาะอืมไอ้อย่างไอ้นายบ้านนะแม่นบ่ตู้
แม่นบ่
เอ่ออยู่อยู่หมู่บ้านนี่นะส่วนหลายประชาชนเฮาเฮ็ดอาชีพหยัง
แต่ว่าส่วนหลายนี่แหละมันน่ะซุมื้อนี่แหละมันส่วนหลายแล้วมันมาเขาไปอยู่เมือง
อ่าผู้เฒ่าผู้แก่ได้เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้อาชีพ
เออแล้วผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็
เมื่อก่อนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เออเมื่อก่อนนั้นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราเขาไปพักแล้ว
เออ
เออมีแต่ไปซื้อทองตลาดหรือว่าเพิ่นไปขายตามบ้านตามซองแล้วก็ซื้อกิน
อ๋อ อ๋อเอาแล้วเอาเงินมาใส่
เงินนั้นก็ไปหาอยู่ตลาดท่านโอ้ไปเฮ็ดเวียกกรรมกรแบกหาบบ่หรือว่าอยู่อันนาบ้านพักอะโรงแรมอะสินาไป
อ๋อ
เป็นอันนั้น
แปลว่าประชาชนอยู่นี่
หรือว่าอยู่สนามกอล์ฟ
แปลว่าประชาชนอยู่นี่นี่ก็บ่ได้มีอาชีพที่ถาวร
บ่มีอาชีพถาวร
โอเค โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนั้นน่ะค่อยมาหมู่บ้านนี่บางที่นะเนาะอันน่ะอนาคตภายหน้าเนาะซึ่งเขาเจ้ามีสินค้าอยู่ในมืออยู่แล้วซึ่งก็เป็นขึ้นเราให้เนาะแต่ว่าน่ะนะเอ่อเขาเจ้ายังบ่ทันได้ฮู้ว่าน่ะสิเฮ็ดแบบใดให้มันเป็นสินค้าให้มันเป็นน่ะนะคืออยู่เมืองไทยบ่หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์อย่างนี้เนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดประสงค์ที่ค่อยมาเนาะบางทีถ้าซอยอย่างเพิ่นได้ข้อยก็จะซอยเนาะเพื่ออย่างอ่าเฮาก็นำมันความรู้ความสามารถที่เฮาประสบการณ์มานะเพื่อมาซอยประชาชนเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือประตูนี่เนาะเมื่อก่อนเขาเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะแต่ตอนนี้มันบ่มีไร่แล้วแม่นบ่ล่ะฉะนั้นหลายๆคนสิคือผู้เฒ่าผู้แก่สิก็บ่ได้มีหยังเฮ็ดเลยเนาะแม่นบ่พ่อตู้
แม่นแหละ
อ่าตื่นมาก็นอกจากสารหวดสารหายแล้วก็บ่ได้มีหยังเฮ็ดคือมันเด็กน้อยสิเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดอ่าอยู่โรงจักรโรงงานสิเนาะซึ่งข้อยคิดว่ามันมันเป็นสิ่งที่แบบว่าน่ะบ่บ่น่ะบ่มั่นคงอ่ะเนาะเฮามาแบบนี้สิเฮาก็สิมาน่ะน่ะซอยเพิ่นเนาะให้อ่าคนคิดประดิษฐ์สร้างเนาะอ่าเฮ็ดให้เพิ่นมีเวียกเฮ็ดงานทำอย่างซี่นะใครยังหมายติเนาะ
เจ้า
แม่นเนาะประตูเนาะ
เจ้า
โอเคเนาะมีแต่จังซั่นแหละซั่นน่ะแต่ว่าส่วนหลายคนอยู่นี่มันส่วนส่วนหลายมันจะเป็นชนเผ่าขมุอ่ะ
เขาขมุ
เผ่าขมุมันเนาะ
หลายฮะ
เผ่าขมุมาเลย
บ่เดี๋ยวนี้ละมันมีอันเขามาอยู่บ้านใหม่เบื้องนั้นพุ่นเขาเป็นละลุ่มสิบปลายครอบครัว
โอ โอเคอ่าอันนี้มัน
อันนั้นแหละมันนาทั้งหมดขมุหมด
ขมุเนาะอันนี้อาจจะเป็นหมู่บ้านน่ะนะขมุเนาะท่านผู้ชมเนาะขมุกับอ่าภาษาคนไทยหรือว่าอย่างเขาเจ้าบ่แน่ใจว่าเขาเจ้าสิฮู้บ่เนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชนเผ่าหนึ่งเนาะอ่าอยู่ประเทศลาวเนาะอ่าถ้าอยู่เมืองไทยก็อาจจะมีอันน่ะกะเหรี่ยงนู่นนี่นั่นหั่นน่ะแบบลักษณะคือกันเนาะเนาะแม่นบ่พ่อกะเหรี่ยงอากออาคาแม่นบ่พ่อจะคล้ายคือกันเนาะโอเคโอเคเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้แหละเนาะถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ